และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่คนทั้งโลกกำลังจับตามอง เมื่อสองมหาอำนาจ โดนัลด์ทรัมป์และวลาดิเมียร์ปูติน มีกำหนดจะประชุมสุดยอดพร้อมกันที่รัฐอลาสก้าของสหรัฐ เพื่อพูดคุยหาทางยุติสงครามในยูเครน ที่ยืดเยื้อมานานกว่า 3 ปีครึ่ง ซึ่งทรัมป์เองก็ยอมรับว่ามันมีโอกาสถึง 25%ที่การประชุมครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในการเจรจาครั้งนี้ คือคำพูดของทรัมป์เองที่ระบุว่าจะต้องมีการให้และรับในเรื่องดินแดนระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งนี่คือการส่งสัญญาณที่อันตราย และตรงกับสิ่งที่ยูเครนและชาติในยุโรปกลัวมาโดยตลอด ว่าทรัมป์อาจจะไปยอมตกลงกับปูติน ให้ยูเครนต้องยอมยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซีย ซึ่งมันคือการให้รางวัลกับผู้รุกราน และเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง ขณะที่ฝั่งประธานาธิบดีปูตินก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมความพยายามที่จริงใจของทรัมป์พร้อมกับบอกว่าจะมีการหยิบยกเรื่องการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาหารือด้วย ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี แต่ในขณะเดียวกัน ผู้นำยุโรปก็กำลังจับตาดูการประชุมครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ด้วยความไม่ไว้วางใจ แต่ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองที่กรุงมอสโก บรรยากาศกลับคึกคักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะร้านขายของที่ระลึก ที่ตอนนี้สินค้าที่มีรูปของปูตินและทรัมป์กำลังขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรือแม้แต่ตุ๊กตาแม่ลูกดก ที่มีรูปผู้นำทั้งสองยืนเคียงข้างกัน ก็กลายเป็นของที่ระลึกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าผลการเจรจาจะออกมาอย่างไร แต่เรื่องราวของสองคนนี้ก็ได้กลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำและน่าสะสมไปแล้ว ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่ซึ่งชะตากรรมของสงครามยูเครน และอาจจะรวมถึงสันติภาพของโลกกำลังจะถูกตัดสินในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติสงคราม หรือจะเป็นเพียงความพยายามถ่วงเวลาของปูตินอีกครั้ง และดีลที่ต้องเดิมพันด้วยดินแดนของยูเครน จะเป็นสิ่งที่โลกยอมรับได้จริงหรือ คุณคิดว่าการพบกันของทรัมป์และปูตินในครั้งนี้ จะสามารถนำไปสู่สันติภาพได้จริงหรือไม่ และคุณเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว ยูเครนจะต้องยอมเสียดินแดนเพื่อแลกกับสันติภาพหรือเปล่า คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ